เรามาชันนิดหน่อยนะครับประมาณ10นาที เจรจาตรวจรากที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทานขลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโตรดจะมัตระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสขภาะของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรวเที่สถานีบ้านโป่งในทางขลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเรือขบวนที่หนึ่งเส็จ ต้นทางจากสถานีเยาลานุตลายทางสถานีากลางกรุงเทพอภิวัตรขอความกรุณาผู้โดยสารได้หยุดรับก่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายาสถานีบางบังุบเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้าบนโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านดีขอขอบคุณค่ะเดินก็เหมือนไม่ได้เอาชีวิตมาเดินก็เหมือนไม่ได้เอาชีวิตมา フフ <laughs>